ภาพเมืองเก่าสีสันสดใส พร้อมกับบาร์นั่งชิลเรียงรายริมลำคลอง ทำให้เราตัดสินใจมาเมืองนี้ได้ไม่ยากเลย ที่นี่เมืองมะละกา ประเทศมาเลเซีย ประเทศที่เจริญพอๆกับไทย เดินทางง่าย มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เราจะพาไปเดินชมเมือง ไปกินอาหารท้องถิ่น ไปจิบกาแฟชิลๆ และเข้าไปเดินถ่ายรูปเล่นกัน กับเลนส์ RF 28mm f/2.8 STM คู่กับกล้อง Canon EOS R8 คอนเทนต์เนี้ยจะใช้ตัวเนี้ยถ่ายตัวเดียวทั้งทริปเลย ลุ้นๆอยู่เหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไง ไปเที่ยวกัน เราออกเดินทางจากกรุงเทพไปลงสนามบินกัวลาลัมเปอร์ก่อน แล้วค่อยต่อรถไฟไปบันดาคาสิก station ซึ่งเป็น bus station ใหญ่ของกัวลาลัมเปอร์ค่ะ แล้วก็ค่อยไปซื้อตั๋วรถบัสต่อไปลงที่มะละกาเซ็นทรัลได้เลย มีรถออกตลอดค่ะ ใช้เวลาแค่ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง พอถึงแล้วเนี่ยก็ต่อ Grab Taxi เข้าที่พักอีก 15 นาที อาจจะดูต่อรถเยอะหน่อยเนาะ แต่ก็เชื่อดิมันไม่ยากเลย ง่ายกว่าเดินทางรถสาธารณะที่ไทยอีก 3 2 1 ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วที่โรงแรมจอง Great Heritage Site ค่ะ ตอนนี้ขอนอนพักก่อนค่ะ วันแรกอะไปเดินดูเมืองถ่ายรูปเล่นใกล้ๆกันก่อน ใช้เลนส์ RF 28mm f/2.8 STM เล็กเท่าแพนเค้กตัวเดียวเบาๆก็เอาอยู่ เพราะเลนส์ระยะนี้จะได้ภาพที่ใกล้เคียงกับที่ตาเห็น ถ่ายง่ายพอๆกับกล้องมือถือ แต่ได้ภาพที่คุณภาพกว่ามาก เมืองมะละกาเนี่ยเคยเป็นเมืองท่าที่สำคัญแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์มาเลเซีย อย่างที่เราเคยได้ยินคำว่าช่องแคบมะละกาบ่อยๆ คือช่องแคบนี้เป็นทางผ่านของเรือขนส่งสินค้าทางทะเลค่ะ ระหว่างชาติตะวันตกแล้วก็ตะวันออกมาช้านานแล้ว เราก็เลยจะได้เห็นการผสมผสานทางวัฒนธรรมของจีน อินเดีย มาเล แล้วก็ยุโรป ผ่านตึกและอาคาร รวมไปถึงผู้คนหลากหลายเชื้อชาติในสถานที่แห่งนี้ ส่วนที่เราชอบที่สุดของเมืองนี้ก็คือเขามีบาร์เรียงรายริมลำคลองที่ดูชิลมากๆ ภาพนี้เป็นภาพที่ทำให้เราอยากมาเลย ยิ่งช่วงเวลาพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินนะ ยิ่งดี ไฟประดับตามบ้านริมน้ำต่างค่อยๆส่องสว่างแทนที่แสงท้องฟ้า ใครที่ชอบบรรยากาศริมน้ำเนี่ยต้องชอบที่นี่แน่ๆ หนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจของเลนส์นี้นะคะ ก็คือเขาโฟกัสได้ smooth แล้วก็เงียบ ตรวจจับและติดตามตัวแบบได้ทั้งมนุษย์ สัตว์แล้วก็ยานพาหนะ เนี่ย เจอน้องแมวเข้ามานั่งด้วย ลองใช้ focus tracking น้องดูหน่อยละกัน
Oh, no, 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 no.
วันที่2ของมะละกา ขอเปิดมาด้วยอาหารเช้าแบบฝรั่งที่ร้าน The Daily Fig Cafe ค่ะ บนถนนจองเกอร์สตรีทซึ่งเป็นถนนหลักในย่านเมืองเก่ามะละกา เป็นอาคารสไตล์ชิโนโปรตุกีสค่ะ ที่จะมีหน้าร้านแคบ แต่ก็มีความลึก ที่นี่มี2ชั้นค่ะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นร้านขายของฝาก มีโปสการ์ด มี magnet แล้วก็มีขนมเล็กๆน้อยๆ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็เป็นโซนร้านอาหาร มีขอร์ดตรงกลางอาคารเพื่อให้แสงเข้าถึง อยากบอกว่ากาแฟ Salted Latte ที่เป็นเมนู signature ของร้านเนี้ยกลมกล่อมและอร่อยมากๆ อยากให้ทุกคนได้ลอง
Oh, is so good. อืม อร่อยมากเลย
อร่อยนะ
ด้วยความที่ร้านนี้เนี่ยมันมีทั้งโซนมืดแล้วก็สว่างเนาะ ตอนที่ถ่ายวิดีโอเนี่ยเราก็เลยต้องใช้ Control Ring ค่ะ ที่มากับเลนส์นี้เนี่ยปรับแสงระหว่างถ่ายได้เลย สะดวกแล้วก็ทำให้ได้ภาพที่ smooth มากขึ้น มาค่ะ มากินกาแฟกันอีกสักแก้วหนึ่งในช่วงบ่ายวันนี้ เราแวะไปที่ร้าน The Coffee Jar ค่ะ เพราะว่าเราเห็นเครื่องคั่วกาแฟตั้งอยู่หน้าร้าน ก็เลยคิดว่าร้านนี้ต้องดีแน่ๆ ซึ่งก็ดีจริงๆแฮะ อเมริกาโน่แก้วที่2ค่ะ ภายในร้านเนี่ยตกแต่งแบบวินเทจ มีเครื่องเล่นแผ่นเสียง เทปเก่าวางขายอยู่ด้วย feel คลาสสิกดี Location ถัดไปเนี่ยเราจะไปดูวิวมะละกามุมสูงกันที่เซนต์พอลฮิลล์นะคะ เดินเท้าจากจองเกอร์สตรีทไปได้เลย ที่เนี่ยเป็นโบสถ์คริสต์ที่สร้างอยู่บนเนินเขาสูง ในย่านเมืองเก่ามะละกานี่แหละ มีอายุมากว่า 500 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าเสียหายจากสงคราม ตอนนี้เหลือแค่ฐานโบสถ์เท่านั้น ขึ้นมาบนนี้ก็จะสามารถมองเห็นวิวเมืองมะละกามุมสูง แล้วก็มองเห็นวิวทะเลที่ยังมีเรือขนส่งสินค้าอยู่ริมๆได้ด้วย ไปโบสถ์คริสต์ละ ต่อด้วยมัสยิดค่ะ ที่นี่ชื่อมัสยิดเซลัตมะละกา เนื่องจากสถานที่นี้เป็นที่สำคัญทางศาสนานะคะ ผู้หญิงทุกคนเนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องใส่ฮิญาบค่ะ ไม่มีค่าเข้าแต่ก็มีค่าเช่าชุดอีก 5 ริงกิตค่ะ มัสยิดเซลัตมะละกา หรือว่าเราเรียกเองว่ามัสยิดลอยทะเล เพราะว่าเขาตั้งอยู่บนหาด แล้วก็ตัวอาคารเนี่ยยื่นเข้าไปในทะเล เป็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างแบบตะวันออกกลางกับแบบมลายู เขาบอกว่าถ้าน้ำสูงขึ้นน่ะ ตัวมัสยิดก็จะดูเหมือนลอยอยู่ในน้ำจริงๆ ก็คงจะสวยไปอีกแบบ ในทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยถนนจองเกอร์สตรีทจะจัดตลาด night market ค่ะ ขายอาหารขนมสินค้าท้องถิ่นเรียงรายอยู่เต็มถนนเส้นนี้ มันคลึกครื้นมากๆเลย
Take a bite. อร่อยไหม
เดินกันเพลินมากอ่ะ มีอาหารทะเลด้วยนะ ทั้งกุ้งหอยหมึกปลา ก็เพราะเมืองนี้อยู่ใกล้ทะเลไง อาหารทะเลก็เลยเยอะ เราก็เลยลองสั่งมาชิมดู ได้เป็นหอยเชลล์ย่างเนยกระเทียม แล้วก็หอยแครงผัดซอส
ตอนนี้นะเราก็มากิน <laughs> อาหาร street food แบบนั่งยองก็ตลกดีคือแบบมันเป็นแบบอะไรที่ local มากแล้วที่เนี้ยมันจะขายแบบพวกซีฟู้ดพวกแบบหอยแครงหอยนางรมหรือว่าหอยเชลล์ย่าง grill หรือว่าเอามาแบบผัดอะไรเงี้ย เออเดี๋ยวลองชิมดูว่าอร่อยไหมมันคล้ายๆกับแบบอาหารจีนอะ หอยแครงผัด สั่งผิด
เอาจริง กล้องตัวนี้คุณภาพไม่เบาเลย มีค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.8 ได้ bokeh สวย ละลายหลังกำลังดี ยังเห็นรายละเอียด background แล้วก็ยังทำงานได้ดีในที่แสงน้อย เอามาถ่ายตลาดตอนกลางคืนแบบนี้ก็ได้ ขอจบทริปมะละกาเนี้ยด้วยอาหารเช้าสุด local ที่ร้านโกปิเตียมเดซิงลุง อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ เป็นร้านกาแฟและร้านขายอาหารเช้าของชาวท้องถิ่นที่นี่ค่ะ คล้ายๆกับโกปิเตียมของไทยเลย เพราะว่าก็ที่นี่เขาก็ได้รับวัฒนธรรมมาจากจีนมาเลมาเหมือนกัน ส่วนอาหารเช้าเนี่ยเราได้หมี่ฮกเกี้ยนกับซุปเกี๊ยวหมูมากิน ที่เนี่ยมีครัวน่าทานค่ะ นั่งกินไปดูแม่ครัวทำอาหารไปด้วย ได้ feel สุดๆ
อันนี้นะคะก็เป็นอาหารแบบ มื้อสุดท้ายของที่มะละกาแล้ว จริงๆมาเลเซียเนี่ยมีที่ที่น่าสนใจเยอะมากเลยนะ เดี๋ยว กลับจากทริปเนี้ย จะทำวิดีโอให้ดูก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปแล้วทริปมะละกาทริปนี้ก็จบแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปเที่ยวต่อบ๊ายบาย
จากวิดีโอที่ถ่ายมาเนี่ย เราถ่ายแบบ handheld เนาะ เพราะว่าอยากได้ feel วิดีโอแบบ craft ก็จะเห็นว่าตอนเปลี่ยนจุดโฟกัสมันมีความ smooth เนียนตา ขอบภาพไม่กระเพื่อม มันมาจากฟีเจอร์ Focus Breathing Correction ค่ะ ที่เป็นจุดเด่นของเลนส์ตัวนี้ เดี๋ยวลองปรับให้ดูแล้วก็เปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆเนาะ แบบเปิดแล้วก็ปิดฟีเจอร์ Focus Breathing Correction ค่ะ แล้วถ้าใครกำลังมองหากล้องดีๆสำหรับเก็บภาพการเดินทาง กับเลนส์เบาๆสักตัวที่เอาไว้เดินไปถ่ายไปได้สะดวก ได้ภาพคมชัด แล้วก็มีความชัดลึกชัดตื้นเนี่ยกำลังพอดี เลนส์ RF 28 mm f2.8 STM คู่กับกล้อง Canon EOS R8 ตัวเนี้ยก็ถือว่าตอบโจทย์นะ เป็นเลนส์ระยะเดียวก็เลยสามารถทำให้เลนส์มีขนาดเล็กแล้วก็น้ำหนักเบาได้ขนาดนี้ค่ะ วันนี้ไปแล้ว เราเจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย